เย้
เฮ้สวัสดี
ฉันจะทำจมูกยาวแต่มังกร
มิน
เอายาวไปมาก่อน
วันนี้เสด็จลูก
วันนี้มีนาจะมาทำอะไรครับ
ทำอะไรนะ
มังกรส
มา เริ่มทำกันเลย
ทำแบบนี้วันนี้มีอะไรบ้าง
มีน้ำเปล่า
มีน้ำเปล่ามีสบู่ขอเทเอง
น้ำเปล่า
สบู่เหลว
เออ
สบู่เหลว
สบู่
บีบเลย
ใส่เยอะไหม
ใส่อีกหน่อยนึงไม่ต้องเยอะมากพอแล้ว
นิดนึง
ราดในกรอบ
แล้วก็ผสม
แล้วก็ผสมคนกันเข้าไป
คน
ยังไม่พอ
แล้วก็ใส่สี
แล้วก็ผสมสีหน่อย
อันนี้เป็นสีอะไรกันครับ
สีผสมอาหาร
สีผสมอาหาร
เอาสีเหลืองกับสีชมพูจะให้มันเป็นสีส้มเหรอแม่
อ่า อันนี้เป็นสีผสมอาหารใส่ไปนิดนึง
เดี๋ยวแม่เท
เดี๋ยวแม่เทลูกเดี๋ยวมัน
แม่เปื่อนแล้ว
แต่เยอะไปก็ไม่สวยใส่แบบพอดีพอดี
ขอทีของ
ไม่เอาเดี๋ยวมือเปื้อน
เปื้อนเดี๋ยวแป๊บนึง
อยากที
อย่าให้เปื้อนเสื้อนะลูกนะไม่ได้นะ เดี๋ยวซักไม่ออก
แล้วก็คนใช่ไหม
ไม่ต้องคนเอาอย่างนี้เลย
อ่ะ
แล้วก็ เอาขวดที่เอาผ้ามาปิดใส่ขวดครึ่งนึง
มีอะไร อืม
เอาผ้ามาปิดไว้แล้วให้มันเป็นอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็จุ่ม
ขวดเปล่าแล้วก็มา
ขอเป่า
ก่อนจุ่มก่อน
จูมจูม
ขอเป่า
แล้วก็
เฮ้ย
พี่มีนาจุ่ม
เอาใหม่ฮะค่อยๆเป่าออกมาลูก
พี่มีนาจุ่มแล้วเป่า
จูมก่อน ค่อยๆเป่านะ
หนึ่งสอง
โอ้ ลมหมดตูดแล้ว
สวย
สวยมาก
จับได้ปะ
เออได้
จับเลย
อุ้ย
เป่าเป่าให้มันยาวๆขึ้นอีกหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวแม่ยืนก่อนนะ
ยืนเป่าแล้วก็ยาวเลี้ยงแต่ข้างล่างลงมานี่ลงมา
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ว้าว
นี่เป็นไง
โอ้ยโอ้โอ้ปิวแล้วปิวแล้วปิวดูแล้วปิวแล้ว
อ้าว ลงมา
ดูแล้ว
เหมือนหนูกำลังเต้นในน้ำมันเลย
โอ้เอามีน้าเป่าลูก
เอาพี่มีนาเป่าบ้างดิ
ลมพัดไปนู่นแล้ว
พี่มีนามือเปื้อนสีเต็มเลยมายืนเร็วพี่มีนายืน
เต็มเลย
อย่าให้โดนเสื้อครับ
หนึ่งสองสามเป่าแล้วแค่
โอ้โอ้
หมดลมแล้ว
เออโอ้โอ้ลมโอ้โอ้ โอ้
ไม่มีลมแล้ว
โอ้ โอ้ลม
หมดลมแล้ว
โอ้มือเปื้อน
มือเปื้อนสีหมด
เอา
เด็กๆย้ายเปื้อนเสื้อกันนะ
แม่
โอ้ เอาจับได้ด้วย
น้ำมัน
เอาจับได้ด้วย โอ้ เอายาวๆดิ ให้ยาวๆเนี่ย ลมมันพัดมันขาด
ตัวเอเอตัวเอเอ
เดี๋ยวต่ออีกต่ออีกอย่าให้มันขาดเอามันขาดไปแล้ว
เกือบไม่ไงเพื่อนเสื้อเลย
อย่าให้โดนเสื้อลูก
มีนาเปื้อนเสื้อแล้ว
เรียบร้อย
บอก
ต้องซัก
เดี๋ยวซักไม่ออกนะ
ผู้สาห์จะไม่ให้มันดู
โอ้โห
รู้สึก
โอ้โหเต็มเลย
จับไปจับมาสนุกมากเลย
มันฟองเลยโอ้
เป็นไงสนุกว่ะ
โยนไปดิโยนให้มันลอยดิ
และสองสาม มันกลับกลายเป็นหน้าหมา
เปล่าก็แม่ เปล่า
หนึ่งสอง
ให้มันย้อยลงมาสูงๆนี้
ปีไม่ค่อยติด
บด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 หมดหมดหมดกัดหมดกัด หมดกัด
ไป
ไปหมดกัด หมด มดกัด ฮะ ใช่ เป่าเลย
หนึ่งสอง
มีนะระวังมดลูกมานี่
ดวงแล้ว
เป็นฟอง
ย่าไปนะ ฉันไม่พลัง Let it go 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 ปล่อยมันไป
สวย ก็พอหมดแล้ว หมดแล้วล้มหมดแล้ว
ล้มหมดแล้ว
เอา เอ้ย เอา
Let it go Let it go Let it go Let it go
เดี๋ยวดิ เนี่ย โอ
โอ้เริ่มเป็นฟองให้ญ่
สวยมาก โอเค เรียบร้อย
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย
อืม